มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับฝากข่าวนี้ถึงลูกถึงหลานนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ผู้ประกันตนที่ประกอบอาชีพอิสระในมาตรา สี่สิบ เรื่องของการสรุปวันโอนเงินม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ซึ่งได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ มาดูกันก่อนว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนสิบจังหวัดนะครับได้แก่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาอันนี้คือสิบจังหวัดแรกที่ประกาศล็อกดาวน์นะครับสามจังหวัดได้แก่ชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยา สิบหกจังหวัดครับได้แก่กาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสมุทรสงครามสระบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีแล้วก็อ่างทองครับทีนี้มาดูกำหนดวันโอนเงินนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน สิบหก จังหวัดนะครับได้รับการโอนเงินซึ่งเช็คยอดแล้วจะได้เงิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ม สามสิบเก้า ก็คือ สิบ จังหวัดแรกกับ สาม จังหวัดที่มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับรวมเป็น สิบสาม จังหวัดจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทครับ และในช่วงนี้ครับเป็นการโอนเงินนะครับให้กับม สี่สิบ นะครับใน สิบสาม จังหวัดได้รับเงิน ห้าพัน บาทแล้วก็เป็นม สี่สิบ ที่สมัครแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบหก จังหวัด ห้าพัน บาทนะครับยอดเงินที่ได้รับส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นการโอนเงินให้ม สามสิบเก้า ซึ่งอยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดล่าสุดที่มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มโดยเงินที่ได้รับก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับนี่คือไทม์ไลน์หรือว่าการสรุปวันโอนเงินนะครับเยียวยาม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า แล้วก็ม สี่สิบ ครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ